หุ่นพยนต์สมิงหัวขาด
หุ่นพยนต์สมิงหัวขาดโอ้ไม่มีหัวเลยนะหางหางต้องด้วนด้วย
ขาดหางด้วน หางด้วน ใช่
มันเป็นตำรายังไงครับอาจารย์มันมายังไงไปยังไงครับ
ที่ร่ำเรียนมาตำราโบราณสมิงหัวขาดเนี่ย
หุ่น ตำราโบราณนี่นะครับอยู่กับอาจารย์นะฮะ
ท่านสามารถว่าสักก็ได้ เขียนพยัญชนะก็ได้หรือว่าจะแกะจะปั้นจะหล่อได้หมด
อืม อ๋อ
แต่เรามีวิธีเรามีอ่าความรู้เกี่ยวกับถักขึ้นมาแล้วถักขึ้นมาเป็นเสือ
อืม อืมก็มาเป็นเป็นเสือหัวขาดนะครับ
อ่า แต่รูปแบบ คือไม่มีผิดและไม่มีถูกเพราะว่า อ่า
อืม
ที่ร่ำเรียนมาสามารถพลิกแพลงได้หมด
แล้วแต่จะประยุกต์เอาเองว่าจะไปแบบไหนมุมไหนใช่ไหมครับ
เอ่อมีคนถามว่ามันไม่มีในตำรานะฮะ เขาบอกอย่างนี้แบบอืม
มันมีไหม
เขาไม่ได้ห้ามเนี่ยว่า มีเฉพาะหุ่นพยนต์ไม่ห้ามว่ามีเฉพาะพิฆเนศนี่
อ่าเขาห้ามคือคือมีทุกอย่างแล้วแต่คนจะประยุกต์แต่ขอให้สืบทอดวิชาร่ำเรียนมาแล้วประยุกต์กันเอาเองนะครับไม่แหวกอาจารย์นะครับแต่ว่า
อ่า ถูกไง ใช่
อยู่ในรูปรอยเดิมนะครับเด่นด้านไหนครับอาจารย์อย่างนี้
ถูก ตบะบารมีมหาอำนาจ
ตบะบารมีมหาอำนาจ
ป้องกันคุณไสยนะของที่ไม่ดี
นะครับเหมาะเหมาะสำหรับใครครับอาชีพไหนครับ
นักเดินทาง แล้วก็ข้าราช
คนนี้ขับรถ
ข้า
ข้าราชการ
ใช่
ข้าราชการและนักเดินทางทั้งหลายนะพ่อค้า
ก่อนนักธุรกิจที่ติดต่อได้
ได้ไหม
ติดต่อเจรจา
เอาไว้ป้องกันตัวเนาะ ป้องกันตัวนะให้มีอำนาจนะไม่งั้นโดนรังแกนะ
มีมีเคสหนึ่งที่ประมูลงานนะสิบคนน่ะ
อืม
เขาเขาได้แต่เจ้าขนมเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีตรงนี้
อ
มีอำนาจไปืเลย
ม อืม
คือ คือเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้ต่ำมากแต่เขาได้อะ
คือแทบแทบจะไม่ได้เลยว่างั้นเถอะที่โหลแน่นอน
ปกติ ปกติการประมูลเนี่ยคนเก่าต้องผูกขาดอยู่แล้วแต่คนเก่าไม่ได้
ใช่ คนเก่าไม่ได้แต่คนใหม่ได้เขาเอาหุ่นพยนต์ของอาจารย์ไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
นี่แหละครับก็คือประสบการณ์นะครับที่เขาเล่าให้ฟังนะครับงานนั้นระดับกี่ล้านครับระดับหลัก
ห้าสิบห้าล้าน
ห้าสิบห้าล้านนะครับคนที่เอาไปก็คือเขาได้ผลดีนะครับนี่คือระดับห้าสิบห้าล้านนะครับนี่คือเสือหัวขาดนะครับ ตำราครูเสือหมื่นอังสอนนะครับนะ